สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็มีนกอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่านะครับเป็นนก ตามใบสั่งนะครับนกที่พี่น้องเรานะครับติดต่อมาให้ผมนะครับไปตามให้ว่าอย่างนั้นนะครับนกตัวนี้ก็คือเป็นนกของพ่อขอดนะครับเจ้าคูเบิลนะครับว่าอย่างนั้นนะครับเจ้าตัวเขาชอบนะครับผมก็เลยไปไปตามให้ก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับก็มันก็มีอยู่ครับนกมันก็มีคูเบิลนะครับคูเบิลนี่มันก็มีมีทั้งแบบสุดก็มีมันก็มันก็ไม่ต่างกันกับคูอ่างนะครับนกคูเบิลเนี่ยนะครับผมบางทีก็มีมีบ้างไม่มีบ้างนะครับมีสองคำมีสามคำอย่างเงี้ยนะครับนั่นคืออนกคูเบิลเนาะมันก็คูสามพยางค์เหมือนกันนะครับบางตัวก็ชัดบางตัวก็ไม่ชัดนะครับมันก็อยู่ที่ที่นกเนาะอันนี้เราก็จะให้มันชัดเจนหรือว่ามันให้มันทุกคำมันก็จะยากไปทุกนกครับทุกนกเลยไม่ว่าจะเป็นนกมงคลก็แล้วแต่เหมือนเทพนมบ้างอย่างเงี้ยนะครับกวักทรัพย์บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำนะครับมันก็เป็นธรรมดานะครับแต่นกตัวนี้ผมอยากจะนำเสนอนะครับอ่าก็คือเป็นตำราสูตรเก่านะครับสูตรโบราณเลยนะครับนกตัวนี้ก็คือเป็นนกที่ตรงตำราก็คือสูตรนกคองูสิงครับพี่น้องครับนี่แหละนะครับนี่คือนกคองูสิงนะครับผมนะคองูสิงนี่คือหัวมันจะไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าคอมันจะยาวนะครับเนี่ยคอยาวๆแล้วก็บ้านผมเรียกว่าคอกิ่วนะครับคอกิ่วก็คือคอมันจะแบบ เล็กๆครับตรงต้นคอมันจะเล็กแล้วก็ยาวขึ้นไป นะครับซึ่งนกตัวนี้ก็คือ ตรงตำราเลยครับนกคองูสิงครับนกตัวนี้ นะครับทีเด็ดของนกตัวนี้อยู่ตรงนี้แหละนะครับซึ่งเห็นไหมครับในคอมันจะเป็น กิ่วๆเข้าไปนะครับเนาะ มันจะเป็นแบบ เหมือนเราแบบบีบดินน้ำมันให้มันนั่นนะครับผมนะตรงคอมันนะครับผมนะคองูสิงเนี่ยนะครับผมนกคองูสิงจะเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งเซียนรุ่นเก่านั้นยอมรับเลยนะครับว่านกคองูสิงนี่เป็นนกที่เล่นเล่นดีเล่นทนเล่นนาน นะครับอ่า ซึ่งนกตัวนี้ก็ ตรงนะครับตรง ตามตำราคองูสิงนะครับผมอ่าเพราะว่านกส่วนมากจะมีคอที่คอตันใช่ไหมครับคอตันๆใหญ่ๆนะครับอันนั้นก็เล่นเล่นดีอีกแบบหนึ่งนะครับ คองูสิงนี่ก็ดีอีกแบบหนึ่ง นะครับเนาะ แต่ว่าเซียนรุ่นเก่าเขาจะชอบนะครับถ้าเป็นนกถ้าเป็นนกคอเล็กคอยาวเนี่ยมันต้องเป็นคองูสิง บางตัวยาวเฉยๆนะครับยาวเหมือน ยาวเหมือนนกกระยางอย่างเงี้ยนะครับผมยาวตรงขึ้นไปนะครับยาวยาวๆขึ้นไปเลยซึ่งพวกนั้นมันก็ มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นยาวขึ้นไปแล้วมันเป็นกิ่วๆด้วยนะครับคอที่เป็นแบบ ยืดไปแล้วแล้วก็เป็นกิ่วๆลงไปนะครับนั่นแหละนะเขาจะเรียกว่า นก คองูสิงครับพี่น้องครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับใช่เลยนะครับ นกมันจะแบบ คอมันจะแบบนั่นเข้าไปเห็นชัดเจนครับนกตัวนี้นะเห็นไหมครับ คอยาวนะครับนกตัวนี้นะครับคอยาวนะครับส่วนมากนกคองูสิงนี่มันจะคอยาวอยู่แล้ว นะครับคอยาวคอกิ่ว นะครับแล้วก็บ่งบอกถึงนกลักษณะที่เป็นนกหนึ่งกุกคางก็จะแบบว่าเป็น เหมือนมีคางนะครับนกอ่ะนะครับเหมือนที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปแล้ว นะครับแต่ตัวนี้จะชัดเจนมากนะครับนกที่เป็น นกคองูสิงนะครับนะครับจะเป็นทรงนี้เลย นะครับ จะมีทุกไซส์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับมีหมดแต่ว่าที่เจอบ่อยที่สุดก็จะเป็นนกโซนตัวเล็ก นะครับเนี่ยคอยาวคองูสิงคอเว้าๆเข้าไปนะครับคอกิ่วคอเว้านั่นแหละ นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับผมในราคา ประมาณนี้นะครับ สองเท่านะครับนกตัวนี้พ่อขอดบอกว่า ได้เฉลยประมาณหกตัวแล้วครับพี่น้องครับนกตัวนี้ นะครับ อ่านี่เนี่ยครับเห็นไหมครับคอมันจะกิ่วๆเล็กๆครับมันจะไม่คอตันคอใหญ่ นะครับอ่า มันจะไม่เหมือนนกอ่าอย่างเช่นนกเนี่ยครับเจ้า เห็นไหมครับพวกนี้จะคอตันคอใหญ่นะครับ อ่าอันนี้คือนก เจ้าขุนด่านนะครับที่ผมเอามาเทียบคู่เมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ยพวกนี้มันจะเป็น คอตันๆใหญ่ๆนะครับนี่ นะครับ คอมันจะตันใหญ่ๆนะมันจะไม่กิ่วครับมันจะ นะครับเห็นไหมครับอวบอุ้มเลยนะครับคอนะครับอันนี้คือเป็นนก อีกประเภทหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นนกคองูสิงครับนี่จะจะเป็นแบบนี้นะครับ คอกิ่วคอเว้าเข้าไป นะครับชัดเจนนะครับตัวอื่นของผมก็ ก็ไม่มีครับยัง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 ไม่เจอนะครับก็จะมีตัวนี้แหละที่ ถ่ายวันนี้นะครับนำมาให้พี่น้องชมนะครับคอมันจะเป็นเว้าเข้าไป นะครับอ่า มันคอเล็กๆพวกนี้เล่นดีปากปากเบาครับนกพวกนี้นะ อ่าขันขันเร็วขันไวนะครับนกก็ไม่ตัวใหญ่นะนกตัวนี้นะครับนก อ่าเห็นไหมครับคอจะกิ่วๆเห็นไหมครับเนี่ย จาก หลังคอลงมามันจะเป็นนกคอจะเป็นกิ่วลงมานะครับพี่น้องครับ อ่าเห็นไหมนั่นนะนี่เห็นไหมครับ หน้ามันมันจะเหมือนเราจับงูสิงอะครับพี่น้องครับ <laughs> เนาะถ้าท่านเห็นงูสิงก็จะรู้เลยว่าคอมันเล็กๆเองครับ เล็กๆกิ่วๆนะครับเว้าๆเข้าไปนะครับ อืมนี่แหละนะครับจับนกก็ถ้าคองูสิงก็เป็นแบบนี้นะครับนกนะครับนี่ ชัดเจนเลยนะครับ อ๋อ อาจจะแสงอาจจะไม่ได้นะครับขออภัยเพราะว่าผมหลบแดดนิดนึงนะครับบางทีแดดมัน ทำให้สีเพี้ยนไปนะครับเนาะนี่แหละก็คือนกที่ คอกิ่วนะครับเนาะ ก็ ศึกษาดูครับพี่น้องครับนะศึกษาเล่นกันไปนะครับเพราะว่า ตำรานี่มันมีไว้ให้เราพิจารณาพิจารณาศึกษาอยู่แล้วนะครับเซียนรุ่นเก่าท่านได้ปูพื้นฐานนะครับไว้ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ การ โอ้ นะครับ เริ่มปรับสภาพเลยนะครับนก นี่นะครับเสียงเขา อืม โอ้ นี่ เมื่อกี้มีครูเบิ้ลสองสามคำ อืม ครับ อ๋อครับเห็นเจ้าขุนด่านนะครับ <laughs> นะขุนด่านก็ เอาเหมือนกันครับนก ได้ออกสองสามครั้งแล้วนะครับก็ คึกเหมือนกัน นะครับนกตัวนี้ จะย้ายค่ายแล้วครับแล้วขุนด่านก็จะไปพะเยาแล้วครับพี่น้องครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ โอ้ผมก็นึกว่ามันคูอะไรลืมนะครับว่าอยู่กับใกล้กับขุนด่านนะครับนี่นี่ครับคอนะครับมันจะเป็นคอเว้าๆนะครับเข้าไปคอกิ่วนะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องนะครับช่วยกันวิเคราะห์นะครับเพราะว่าเซียนรุ่นเก่านะครับเขาได้มอบตำราไว้ให้เราแล้วนะครับมาอยู่ที่ว่าเราจะ พัฒนาต่อนะครับเราจะศึกษาต่ออะไรยังไง นะครับก็ต้อง ทดลองก็ต้องทดสอบต่อไปนะครับนกตัวนี้ถือว่า สวยนะครับสวยแน่นอนแหละนะครับแล้วก็เป็นนกของงูสิงเป็นนก ตามตำรานะครับเซียนรุ่นเก่านะครับมันจะเล่นดีเล่นทนยังไงก็ อยู่ที่การ ฝึกการอะไรของเราด้วยนะครับนกนะครับจะดีจะเก่งก็อยู่ที่การฝึกของเรานะครับถ้าเสียก็เสียเพราะเราดีก็ดีเพราะเรานั่นเองนะครับนะ ชัดเจนนะครับผมสำหรับ เจ้าคูเบิลนะครับผม ตัวนี้ ให้ดูครับ ดูครับ อืม อืม ครับผมเจ้าคุณดานก็จัดเหมือนกันครับ <laughs> ห่างตัวต่างไม่ยอม อืม นะครับนกหลุดมา <laughs> ไม่ต้องห่วง ครับ อ้าวโอเคครับพี่น้องครับก็เอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตำรามีหลายตำรา นะครับมีหลายสูตรมีหลายขนาดเหมือนยานี่แหละนะครับตำราไหนที่ เข้ากันนะครับมันก็ถือว่า เราได้ผลในการคัดเลือกที่เป็นที่พอใจนะครับสำหรับ นกนะครับแต่ละตัวนะครับผม ก็ เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวส่งให้ครับอาจารย์ที่อยู่ชัยภูมินะครับ อ่าไม่ต้องห่วงนะครับนกตัวนี้จริงๆผมอยากได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า แกเหลือตัวเดียวครับพี่น้องครับนะเมื่อวานเนี่ยกว่าจะคุมเอาได้นะครับแกก็แบบ พอไม่มีนกเล่นอะไรแต่พอดีแกได้นกเสียงใหญ่มาแกได้สองตัวแกเลยโอเคแบ่งให้นะครับอ่าก็โอเคก็ยังก็ยังเหลือนกให้แกเล่นตัวหนึ่งอยู่นะครับก็คือตัวเสียงใหญ่นั่นแหละนะครับมาก็เลยเอามานะครับนะตัวนี้เป็นนกหลักแกนั่นแหละนะครับนกตัวนี้เนาะอ่าก็ พอแกมีตัวใหม่แล้วก็นั่นแหละครับแบ่งแน่นอนครับนกไม่ต้องห่วงแต่ว่า อาจจะมีคารมคมคายนิดหนึ่งสำหรับพ่อขอด <laughs> ผมรู้อยู่นะครับว่าจะจะได้อยู่หรอกแต่ว่า แค่ผมเห็นใจแกว่าให้แกมีนกไว้ต่อแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเอาของแกมาหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ก็ต้องเหลือให้แกไว้อย่างอย่างน้อยสุดนะครับก็เหลือไว้สักตัวนึงอย่างเงี้ยนะครับให้แกหามาใหม่อย่างเงี้ยก็ ค่อยไปแย่งเอา <laughs> นะครับผมอ้าวโอเคครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าถือว่ามาบอกเล่าเก้าสิบเรื่องนกคองูสิงนะครับซึ่งนกตัวนี้ชัดเจนมากนะครับคอกิ่วนะครับคอกิ่วคอ คอระเบ้าคอเล็กๆเข้าไปเนาะครับผมนี่แหละคือนกที่เซียนรุ่นเก่าหรือเซียนที่เขาตำมอบตำราให้คือนก ละคองูสิงนั่นเองนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผม นะครับวันนี้นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
จอมเฮาซ้ำนี่
ครับก็ ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับเจ้า
เออ ตกลงกันแล้ว
ครูเบิ้ลนะครับเจ้าครูเบิ้ล
เจ้าคุบ
สรุปเท่าไหร่นะพ่อค่าตัว
สองพันหนึ่ง
สองเท่า
สองเท่า
ไม่ลงไม่ลดอะไรเลยนะ
บ่ลด
บ่มีนั่น
ครับ
คัน
บ่ลดเลยนะต่อไป
คันต่ำกว่านั้นก็บ่
เพราะว่านกตัวนี้เก็บไว้เล่นเนาะ
อืม
ครับถ้าไม่มี
แต่ว่านกตัวนี้มันบ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นพันนกพันเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
บอกว่าเป็นพันเปอร์เซ็นต์นกตัวนี้
ครับ
บอกว่านกตัวนี้เคยเล่นมากับมือ
คนเคยเห็นมันสิ
ครับ
นกตัวนี้
มันตลอด
ครับ
คนรู้จัก
แล้วก็ไปใส่ก็บ่เคยพลาด
ครับผมก็
นกตัวนี้
ตกลงราคากันที่สองเทาครับพี่น้องครับ
แต่ว่า ใส่ได้เป็น สมควร
ครับผมเพิ่งไปเอามาครับนกตัวนี้
คันออกจากบ่อนี่
ครับ
มัน
มาตรฐาน
อ่า
เป็น
คันออกจากบ่อพยาขอดในมาตรฐาน
คือว่า มันคือว่านกมันมันผู้เฒ่าเด้นกผู้เฒ่า
ครับ
มันบ่แม่นนก
อ่า
เด็กหน่อยวัยรุ่นว่าสิตัวกัน
ครับ
แล้วก็บ่ตัวขาย
ออกจากค่ายพ่อขอดนี่ถือว่า
นกนี่ก็บ่แม่นว่าตัวขาย
รับประกัน อ่าครับ
ไข่ไง
นกนี่ นกนี่ที่ว่าความต้องการอยากได้ ก็ให้กันไปซื่อๆ
อ่า ครับเพราะว่ามันเป็นใบสั่งมานะครับผม
เออ แต่ว่าความ
อยากได้ว่าอย่างนั้นนะครับ
ในศึกของเจ้าของนี่คิดคิดว่าสิบ่ปล่อยนกตัวนี้
ครับ
แล้วก็จะบ่ปล่อยหนีจะบ่สิเล่นอยู่ตลอดตลอดนกตัวนี้
ครับ
คือว่านกตัวนี้หัวแต่จะได้นกหกตัวเด้อ
อืม
บอกว่านกหกตัว
เออน้ำบอกว่าสามน้ำ
ครับ
หัวแต่ได้นกหกตัว
เจ้าสาม
ครับ
มันนี่
นกตัวนี้ไปบ่เคยพลาดแต่ว่าบางต้นได้สองก็มี
อ่า
นกตัวนี้ แล้วก็บ่บ่บ่ตัวบ่ตัวขาย
ครับ
คือว่าเดี๋ยวนี้อายุก็ประมาณอยู่ใกล้แปดสิบปีแล้ว บอกให้ฟังเลย
เออครับ
แล้วก็บ่ตัว
ก็ เริ่มซึมนิดนึงครับพี่น้องครับนี่แหละเริ่มนั่นนิดนึงครับ
แล้วก็บ่ตัวขาย คือว่าดีก็ว่าดีพ่อเล่นก็ว่าเล่นพ่อเล่นนก
อ่า <laughs> เอาโอเคครับผม
เออว่ามันคนว่านี่
เนาะ นี่ครับผมได้อยู่ที่สองเทาก็
สองเท่าเต็มเต็ม
จัดไปนะครับไม่ไม่ลดเอาอวยพรให้หน่อยเพราะเอาข้อนกให้หน่อย
ยินบ่เคาะนกนะ
เอาข้อนกให้หน่อย
สาธุเด้ออ
ครับ
ให้มันลาเอ้ยไปอยู่น้ำเพิ่นยินบ่
ย่าดิ้นอย่าล้น
อ่า
ถือว่าไปหาสี่คนเด้อบัดต่อไป
บอกลาเอ้ยมันไปอยู่น้ำเพิ่นเนี่ยเป็น มีโชคไม่ใช่ไข่ไงเฮาเด้อยินบ่
เอา เอาเอาข้อข้อหน่อยเห็นตังแล้วยิ้มครับพี่น้อง
ไข่ไงเฮาเด้อใจเสีย
เด้
ครับเออ
ชื่อเสียง
อสวกเด้อบัก
อ่า
ใจเสียชื่อเสียง
หลาเอ้
ครับ
ยไปค้ำไปคุ้นให้เพื่อนไปหนุนไปทรง ขอให้ตัวนี่อย่าจะขายหนองขายหนาเด้อให้คือยังอยู่น้ำพอนี่
ครับ
ให้จังไปให้คือคือยังน้ำพอนี่เราไปต้นไหนก็ให้ว่าต้นไหนก็ให้เจ้าเอา
ครับ
ต้นไหนให้มันเข้าเขามาหาหลายๆ
มาเก้า
อ่า
จงสาธุสาธุเด้
ตัวสิบตัวว่าไป
อ่า
อไปลูกเราบัดนี้
อ่า ครับ
เออท่านแม่
ครับตัวนี้ไปที่จังหวัดชัยภูมิ
ตกใส่ภูมิ
นะครับ